เวลาที่เรามีคนที่ไม่โอเคในทีมเนี่ยมันเป็นโรคติดต่อที่ไปเร็วกว่าความเก่งครับ เวลาใน 1 ทีมเนี่ยมีคนสัก 10 คน ใน 10 คนมีคนไม่เก่ง 2 คน 8 คนนี้จะทำให้ 2 คนนั้นพัฒนาต่อไป หรือ 2 คนที่ไม่โอเค จะทำให้ 8 คนนี้รวนไปด้วย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ One Point of View 1 ประเด็น 1 มุมมอง โดยผมอาจารย์หนึ่ง สุรพิษ พรหมสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนมุมมองของคุณครับ ในยุคนี้ใครๆก็พูดว่างานนั้นหายากนะครับ แต่จริงๆแล้ว งานจะถูกแย่งไปโดยคนที่มีทักษะที่โลกต้องการ แล้วเราจะพัฒนาตัวเองอย่างไร skill set แบบไหนที่มีความสำคัญกับการทำงานในอนาคต Hard Skill หรือ Soft Skill ครับ คนเราบางทีเราคิดได้แต่เราก็อาจจะไม่ได้สามารถทำอย่างที่เราคิดได้ทุกครั้งนะครับ หรือบางครั้งอ่ะบางคนนะก็ทำอะไรบางอย่างเก่งมากๆ แต่พอถึงเวลาปุ๊บจะต้องมีการแก้ปัญหาก็กลายเป็นเรื่องที่ยากมากเช่นเดียวกัน วันนี้เลยอยากจะมาพูดคุยนะครับว่าเรื่องของ hard skill กับ soft skill ซึ่งเป็นเรื่องไม้เบื่อไม้เมาของผู้บริหารมากๆเลย เพราะว่าลูกน้องของเราหรือคนใกล้ตัวเรา บางทีเขาทำอะไรที่เก่งมาก เขามีความเข้าใจเรื่องเทคนิคสูงมาก หรือเขามีความเฉพาะด้านมากๆ แต่พอเวลาจะต้องมารวมทีมกับคนอื่น หรือเวลาจะต้องมาแก้ปัญหาอะไรสักอย่างร่วมกับคนอื่น กลายเป็นเรื่องยากขึ้นมาทันที นี่คือเสน่ห์ของการบริหารจัดการ hard skill soft skill แล้ววันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ 1 มุมมองจะมาคุยกันเรื่องว่ามุมมองเกี่ยวกับการจะเป็นผู้บริหารที่จะมาดูแล hard skill soft skill ให้ทั้งทีมนี้มีความผสมผสานไปด้วยกัน และมีความลงตัวต้องทำอย่างไรนะครับ ความสำเร็จขององค์กรนะครับกว่า 80% จริงๆ มาจาก soft skill hard skill เป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้ แต่นิยามของ hard skill คือการที่ฝึกอบรม อ่าน เรียน ฟัง บางอย่างเป็นเรื่องที่เราฟังปุ๊บทำได้ แต่เชื่อหรือไม่ครับ มันมีบางเรื่องนะครับที่เวลาไปอบรมแล้ว เหมือนจะดีแต่ออกมาแล้วมันทำไม่ได้ครับ ทั้งที่เราอบรมมาแล้ว 6 ชั่วโมงเหมือนกันนะครับ soft skill จึงต้องการการฝึกฝนที่มากกว่าแค่อบรมครับ เวลาใครสักคนจะมี soft skill ที่ดีครับ เขาต้องผ่านสัก 2 หรือ 3 กระบวนการนะครับ อันดับแรกเลยครับ เราเรียกกระบวนการนี้ว่า OJT เป็นคำที่ในวงการ HR ในวงการของการบริหารจัดการใช้มานานมาก ก็คือ on the job training แต่ต่างกันนะครับ ระหว่าง on the job training กับการให้น้องเรียนรู้งานตามยถากรรมไม่เหมือนกันครับ บางครั้งเรามักจะมีคำหนึ่งนะซึ่งเราอาจจะบอกว่าก็ให้เขาเรียนรู้ไป เดี๋ยวเขาลองทำดูเขาจะเข้าใจจำเป็นนะครับ ลองทำลองเข้าใจ แต่ต้องมี guideline และ feedback บ้างด้วย ว่าไอ้เรื่องแบบนี้จริงๆ พี่คิดยังไง พี่เคยทำมาเป็นยังไง น้องทำคิดยังไงมาแลกเปลี่ยนกัน ตรงนี้ยังจำเป็นครับ อันนี้ก็เลยจะเป็นที่มาของคำที่ 2 คือคำว่า mentoring การมี on the job training คือเราออกแบบแล้วว่าให้เขาได้ไปเรียนรู้ลองทำหรือเวลาเขาทำเราสอนเราแนะนำแต่การ mentor คือเรารู้ว่าเขาอะไม่เคยทำมาก่อน เขาเพิ่งทำอันนี้เป็นครั้งแรก เราจะมีวิธีแนะนำยังไง หรือเราจะแนะนำยังไงที่เราไม่ไปชี้นำอันนี้เป็นจุดที่สำคัญมาก แล้วยังมีเรื่องที่ 3 อีกว่าถัดจาก OJT Mentoring เรื่องที่ 3 คือ Job Rotation Job Rotation ก็คือว่าเราจะต้องหมุนให้น้องเราหรือทีมเราเนี่ยได้ไปเห็นหรือได้ไปสัมผัสประสบการณ์กับทีมอื่น ๆ หรือปัญหาอื่น ๆ หรือชีวิตของคนอื่นในมุมอื่นบ้าง เพราะถ้าเขาไม่ได้หมุนไปไหนเลยเนี่ยในการทำงานเขาจะคิดว่าปัญหาของเรามันใหญ่ มันยาก พอไปอยู่กับคนอื่นเท่านั้นแหละครับ ไปเห็นปัญหาของคนอื่นบ้าง อาจจะบอกเลยว่าโอ้โหไอ้ที่เราเคยเจอที่เราว่ามันยากที่มันหินเนี่ยชีวิตจริงคนอื่นยากกว่าเราอีกเยอะนะครับ ก็เป็นเรื่องที่สำคัญครับ อยากจะยกตัวอย่างนะครับ เรารับพนักงานขายมาสัก 5 ท่าน 6 ท่านเนี่ย OJT ก็คือนี่เลยวันนี้พี่จะไปออกตลาด พี่กำลังจะไปเจอลูกค้าคนหนึ่ง คนนี้เป็นลูกค้าเรามา 10 ปีแล้ว ปัญหาคือโอ้โห มีแต่คนเข้าไปหาเขาอ่ะ พี่จะไปคุยกับเขาเพื่อที่จะแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ อยากจะให้เขาลองทดลองผลิตภัณฑ์ใหม่ของเราดู น้องลองฟังดูว่าวันนี้พี่พูดหรือคุย หรือจริง ๆ แล้วพี่สามารถคุยกับลูกค้าเรื่องอะไรได้บ้าง หรือเกิดปัญหาอะไรบ้าง หน้างานพาไปดูครับ อันดับที่ 2 ครับ ดูเสร็จแล้วชวนน้องทำบ้าง สมมุติว่าพี่เป็นลูกค้าคนที่วันนี้น้องไปพบเนี่ยน้องลองเปิดการขายให้พี่ดูหน่อย น้องลองทำแบบเดียวกันนี้ หรือน้องอาจจะมีวิธีอื่น ๆ ที่น้องอยากจะนำเสนอลองดูดีไหมนะครับ อันนี้เรียกว่า mentoring แล้วครับ นอกจากจะไปดูลองฝึกทำเริ่มจะ feedback เออน้องพี่ว่าตอนพูดยังไม่ค่อยมั่นใจนะ เออน้องพี่ว่าน้องไม่ฟังลูกค้าเลยนะ น้องพูดเยอะเกินไป อันนี้เราจะเข้าสู่จุดที่ทำให้เขาเริ่มเห็นเริ่มปรับปรุงแล้ว แต่พอเราทำอย่างนี้บ่อยๆ เขาจะคิดว่าโอ้พี่ ก็แบบเอ้ยทำอย่างนี้ตลอดไปมันอาจจะไม่ดีก็ได้มั้ง เราก็ต้องให้เขาได้ไปเจอพี่คนอื่นด้วยนะครับ อันนี้ก็เลยเป็นจุดที่มาในกระบวนการที่ 3 คือการ rotate rotate นอกจากจะเปลี่ยนพี่คนอื่นให้ได้เป็นบรรยากาศในการ mentor หรือ OJT แบบใหม่ ๆ แล้ว แต่การ rotate บางทีนะครับเราอาจจะอยาก rotate ให้เขาไปเจองานแบบอื่นขายอย่างอื่น เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยได้ลองทำอย่างอื่นแล้วเอามาแลกเปลี่ยนว่ามันต่างหรือมันเหมือน หรือมีข้อคิดอะไรเอามาให้ใช้บ้าง ดังนั้นจึงจะสังเกตนะครับว่าการพัฒนา soft skill จึงมี 3 หลักการที่สำคัญ 1 ก็คือว่าต้องมี OJT 2 ต้องมีเรื่อง mentoring 3 ก็คือต้องมีเรื่อง job rotation แต่หลักคิดเบื้องหลังทั้งหมดนี้ เราทำยังไงดีให้น้องเราเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้ว ดังนั้นการให้ภูมิคุ้มกันกับน้อง ไม่ว่าจะเป็นการจัดกระบวนการต่างๆ จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก วันนี้เราอยากจะยกตัวอย่าง Netflix นะครับ ซึ่ง Netflix นี้มองในเรื่องของการสร้างทีมเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราดู case study ของ Netflix หรือเราไปอ่านหนังสือของเขาเนี่ยซึ่งมีอยู่เล่มหนึ่งซึ่งน่าสนใจชื่อว่า No Rules Rules เนี่ย Netflix จะพูดอยู่คำหนึ่งเสมอนะครับว่าในหนึ่งทีมเนี่ยจำเป็นเหลือเกินครับ สัดส่วนระหว่างน้องที่เก่งกับน้องที่ไม่เก่ง เป็นเรื่องที่ต้องเอามาวิเคราะห์ครับ ใน Netflix เขาจะมีความเชื่อเลยนะครับว่าเวลาในหนึ่งทีมเนี่ยมีคนสัก 10 คน ใน 10 คนมีคนไม่เก่ง 2 คนให้ท่านทายครับ Netflix คิดอย่างไรครับ 8 ต่อ 2 8 คนนี้จะทำให้ 2 คนนั้นพัฒนาต่อไป หรือ 2 คนที่ไม่โอเค จะทำให้ 8 คนนี้รวนไปด้วย มุมมองเกี่ยวกับเรื่องคนเก่งของ Netflix นี้ค่อนข้างจะ strong มาก Netflix จะพูดเลยครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย 8 คนนี้เอาไม่อยู่นะครับ เพราะว่าในเชิงของ Netflix Netflix มีความเชื่อนะครับว่า performance โดยเฉพาะ poor performance is contagious หมายความว่าเวลาที่เรามีคนที่ไม่โอเคในทีมเนี่ยมันเป็นโรคติดต่อที่ไปเร็วกว่าความเก่งครับ คนเก่ง 8 คนเนี่ยพยายามแค่ไหน 2 คนนั้นก็อาจจะไม่ค่อยปรับเปลี่ยน แต่ 2 คนนะครับที่เวลาเป็น poor performance เนี่ยอยู่ในทีม อาจจะเป็นคนที่เวลาประชุมแล้วชวนคุยขึ้นมา เออ เหนื่อยจังเลยเนาะทำไมงานมันเยอะจัง รู้สึกว่ามันไม่โอเคเลยทำไมนะจะต้องทำแบบนี้ หรือโอ้ยทำไมทีมเราอ่ะเป็นทีมเดียวในบริษัทเลยนะ ที่แบบโอ้โห เจอแต่ความกดดันทำไมคนอื่นอ่ะเขาไม่เจอเลย หรือโอ้ยมัน5 โมงแล้วนะ คนอื่นเขากลับบ้านกันหมดแล้ว เรายังต้องทำอีกเหรอ เขาบอกว่าลักษณะนิสัยเนี้ยชวนทำให้ 8 คนนี้ค่อยๆไขว้เขวไปด้วยครับ โดยเฉพาะ soft skill ที่มันเกิดปัญหาในเชิง negative คำพูด ทัศนคติเชิงลบ มันสื่อสารหรือมันสร้างการติดต่อเร็วกว่าทัศนคติเชิงบวกนะครับ เชิงบวกคือตั้งใจนะน้อง สู้ๆ เป็นกำลังใจอะไรเงี้ยมันก็ดีนะครับ แต่พอมาเจอ 20%แบบนี้ตามทฤษฎี Netflix ไม่ได้ครับ Netflix จึงมีแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องของ culture และ soft skill เป็นคำที่น่าสนใจนะครับคำว่า talent density เราจะทำยังไงครับ ให้ในหนึ่งทีมสร้างแต่คนที่เก่ง ใครที่ไม่เก่งจะต้องจัดการเขายังไงดีนะ หมุนไปที่อื่น พัฒนาเขายังไง หรือใน Netflix คิดเลยครับว่าคนที่ไม่โอเค บางครั้งเขาต้องไปจากเรา เราก็ต้องให้เขาไป ก็จึงมาถึงประเด็นที่ 2 ของ Netflix ที่เป็นสิ่งที่เราพูดถึงกันเยอะมาก ก็คือเรื่อง feedback เพราะว่าเวลาที่เราอ่ะอยากจะบอกว่าใครสักคนเอออย่าพูดอย่างนี้เลย หรือคุณอย่าทำงานแบบนี้มันช้า หรือว่าจริงๆไอ้ที่คุณทำมันน่าจะดีกว่านี้เนี่ยการ feedback เรื่องพวกนี้มันจะทำให้การปรับเปลี่ยนในเรื่องของ hard skill ดีขึ้น แต่ในเวลาเดียวกันเนี่ย soft skill ก็ต้องการ feedback เช่นนี้เหมือนกัน น้องพูดเร็วน้องพูดช้า หรือทำไมปัญหาแบบนี้น้องไม่เอามุมของคนนั้นคนนี้มาเติม หรือทำไมถอดใจเร็วจังทำไมถึงอยู่ๆหมดไฟอะไรแบบเงี้ยเรื่องพวกนี้เป็นจุดที่ใน Netflix ถือว่าเราจะต้องมีเวทีในการพูดคุย เขาใช้คำว่า candor หมายความว่าเวลาที่เราเจอปัญหาหรือเราอยากจะเห็นใครสักคนดีขึ้น เราอย่ารอโอกาส เราอาจจะต้องบอกเขาแนะนำเขา หรืออีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าใน Netflix จะมีสิ่งที่เราเรียกว่า 360 องศา Live Feedback แล้วเราก็คนในทีมมาพร้อมกัน แล้วเราก็มีการคอมเมนต์หรือ feedback คนต่อคนร่วมกันหมดเลยครับ หมายความว่าเราจะมีในทีม 10 คนเนี่ย คนที่ 1 ก็จะมีคน 9 คนเนี่ยคอมเมนต์เลย เขาบอกตอนแรกนี่เป็นเวทีที่ทำใจลำบากมาก ไม่มีใครอยากไปกินข้าวอารมณ์แบบนี้เลย แต่พอผ่านไปครั้งสองครั้งเขาเริ่มเข้าใจนี่เป็น culture ครับ เป็นจุดที่ทุกคนอยากจะช่วยเรา ไม่ได้มีเราคนเดียวที่เรามีปัญหาแบบนี้ มีบางคนมีปัญหาแบบนี้เหมือนกัน เราจะทำยังไงดีนะ ที่เราจะปรับเปลี่ยนคำนี้นะครับ เป็นเรื่องของ mindset ปรับเปลี่ยนคำนี้นะครับ เป็นเรื่องที่เขาต้องมี inner มี drive ในการกระตุ้นในการจะเปลี่ยน ดังนั้นใน Netflix ในเรื่องของการจะสร้าง soft skill เขาถึงพูดถึงเรื่องของ circle of feedback และเขาก็จะพูดว่าในวงการในการ feedback ทั้งหมดนี้ จะต้องเป็นคนเก่งและคนที่มีคุณสมบัติที่เข้าใจงานคอมเมนต์กัน ดังนั้นมุมมองของ CEO เกี่ยวกับเรื่องของ feedback เกี่ยวกับเรื่องของ culture เพื่อสุดท้ายแล้วจะให้คนมี inspiration มี soft skill ที่ดี ไม่ว่าจะเป็นการมองปัญหาการแก้ปัญหา การสื่อสาร การอยู่กับคนอื่น เข้าใจคนอื่น มันดูเป็นเรื่องที่เล็กน้อย แต่สำหรับบางองค์กรที่ต้องการขับเคลื่อนด้วยการแก้ปัญหา ด้วยการเข้าใจปัญหาของลูกค้า ด้วยการหยิบประเด็นเก่งจับประเด็นได้ หรือไปไกลกว่าคู่แข่ง การมี culture soft skill จึงถือว่าเป็นทักษะแรก ๆ ที่เวลาเราสัมภาษณ์หา CEO ในองค์กรเนี่ยเราจะมักจะถามนะครับว่าเออแล้วเวลาที่คุณน่ะอยู่กับคนที่หลากหลาย มีทั้ง I มีทั้ง T มีทั้ง X มีคนดำดิ่ง มีคนทำเก่งเป็นโปรเจกต์โปรเจกต์หรือมีคนที่โอ้โหเขาอ่ะปรับเปลี่ยนตัวเองได้ตลอดอ่ะแต่ในที่สุดสุดท้ายอ่ะ คุณจะทำยังไงให้คนเหล่านี้อยู่กันได้ หรือไปกับคุณได้ในเวลาอันรวดเร็ว คุณทำยังไง CEO บางคนก็จะตอบนะครับ อบรมครับ คัดเลือกผู้บริหารครับ หรือไปพัฒนาผู้บริหารให้เขาเป็นผู้นำที่ดีครับ แต่จะต้องมี CEO นะครับ บางคนที่ลุกขึ้นมาพูดว่าจริงๆแล้วการจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งต้องมีการสร้างวัฒนธรรม จึงเป็นจุดที่เวลาที่เราหา CEO หรือเวลาที่เราคิดถึงผู้นำขึ้นมาสักคน เราจึงอาจจะไม่ได้มองแค่ว่าเขาทำงานเก่ง แต่เราอยากจะรู้ครับว่าเขาจะมีวิธียังไง ที่จะทำให้คนที่ทำงานกับเขาเก่งไปพร้อมกับเขาในเวลาอันสั้นได้ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองที่วันนี้อยากจะมาเล่าว่า เวลาที่เราเป็นผู้บริหาร เราอาจจะเก่งงาน เราอาจจะเข้าใจคน แต่การเก่งคนและการทำให้คนเติบโตไปพร้อมกับเรา ก็เป็นเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันครับ อย่าลืมกดติดตามรายการ One Point of View 1 ประเด็น 1 มุมมอง แล้วพบกันตอนต่อไปนะครับ